คลิปนี้นะครับเป็นคลิปโปรด่วนนะครับพี่โปรวันเดียวนะครับวันที่15ผมถ่ายตอนเย็นวันที่15นะครับมีอยู่11บพันท้ายมีตัวตัวที่สวยพี่เป็นพันท้ายคัดนะฮะพี่เสร็จแล้วไปดูเรื่องความแรงงานประมาณนี้เวลาคุณพี่เอาลูกกระสุนนะครับใส่ตัวหนังรองแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เปเน็บตรงกลางตรงหัวไกลแบบนี้พี่นะเสร็จแล้วก็ไปติดตั้งเลเซอร์นะครับให้มันตรงกันลูกปืนไปทางไหนนะครับเราก็ตั้งเลเซอร์ตัวนี้ไปให้มันตรงกับตัวลูกกระสุนที่ไปนะครับแล้วก็ใช้เท้าเหยียบใช้เท้าเหยียบอง่้ียต โอเคล็อกเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะยิงนิดหน่อยแล้วก็โอเคเดี๋ยวเอามือเอามือจับนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้หนึ่งสองโอ้โหไปไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคหนึ่งลูกนะฮะพี่ซอดนะครับแล้วก็ลูกที่สองนะครับแล้วก็มีกาแฟนะครับนี่ฮะกาแฟร่วนะพี่ไม่รู้โดนตรงไหนนี่ฮะนะฮะนี่ฮะ,น,ฮะน่าจะเราเข้าตรงกลางนะครับนี่ครับ แตกครับพี่พี่น้องเขาด้างขางนะครับโอเคนะฮะเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับถือว่าเอา,เอาใช้เท้าเหยียบไปดูเรื่องราคากันพี่นะฮะเดี๋ยวค่อยๆหมุนแป๊บหนึง่งคลิปนี้ถ่ายทําไม่นานแล้วก็ลบคลิปเหมือนเดิมเหมือนปกติที่ผมเคยโปรผมโปรงจริงเราส่งจริงด้วยนะครับอันนีไ้ไปดูเรื่องเบอร์โทรติดต่อก่อนนะฮะ คงผมจะเป็นเบอร์0 6 5 0 9 7 9 5 9 9นะครับแล้วก็0 9 2 5 2 4 1 7 1 8อ่หนึ่แคม,มาจอไวเดอพี่ช่างล่าช่างคำนะครับผมมีอยู่2ช่องใช้เดียวกันติดต่ออันไหนก็ได้ชื่อไหนก็ได้นะสองเบอร์เลยนะครับผมจะแถมตัวเลเซอร์ให้นะครับคุณพี่นะครับปโปรนีแ้แล้วราคาถูกด้วยนะครับเนี่ยติดตั้งประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูตัวเลเซอร์ไปดูารายละเอียดก,กันที่สําคัญคือผมเน้นเน้นมากๆก็คือจะเป็นเรื่องตัวง่ามพี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญ,ญาตเปรียบเทียบให้ดูก่อน ถ้าค the ุณพี่จะทําเองนะครับมันจะวุ่นวายพี่มันจะไม่จบนะครับตัวงามมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะคลอนนะครับนี่ขะแนว่าตัวเหล็กเต็มแล้วนะครับพี่นะฮะตัวงามตัวนี้ผมค้นคิดก็คือทำมาใหม่นะครับพี่โมเลยพี่เห็นไหมเสร็จแล้วเวลาเยี่ยบอะไรต่างมันจะเงียบมากแล้วมันจะลื่นไปแบบนี้แล้วแล้วมันจะเนิบนะครับแล้วมันไม่คลอนนะครับผมตกแต่งโมงามให้ใหม่หมดทุกตัวเลยแล้วก็ทําเซฟนะครับการลั่นล็อกปึ๊บนะครับนะฮะกดมันจะไม่ลั่นนะครับก็คือทําเซฟให้ด้วยนะครับ ตัวยางโมนะครับใส่ลูกปืนใหม่หมดด้านในนะก็เป็น5มิลปกติมา4.5มิลมันยังมีเล็ดรอบพี่เวลาดึงแรงๆบางตัวยังมีหลุดนะครับเพราะฉะนั้นผมจบหมดเลยที่สําคัญคือโม e ง่ามให้โอเคนะฮะพี่นะครับแล้วมันจะได้แม่นด้วยนะครับมันก็หมายถึงเรื่องความแม่นเท่านั้นเองโอเคนะคไปประมาณนี้ผมจะมีลูกกระสุนให้1กล่องเป็นตัวลูก9มิลน,นะครับให้100นัดแถมให้แล้วก็มียางเพิ่มเติมให้1ชุดเป็นแบบนี้ให้นะครับไปดูตัวปืนกันปคุณพี่ลองไปเลือกดูอีกทีนึ เดี๋ยวค่อยๆหมุนก่อนนะฮะสัมีก็เมือยครับพี่น้องเท่าเร็วนะครับนะอายุก็40กว่านะครับ40กลางๆขึ้นมือไว้แต่ว่าผมจะแถมเลเซอร์ตัวเล็กแบบนี้ให้นะครับคุณพี่เริ่มต้นก่อนนะครับส่วนว่าทคุณพี่เลือกปืนตัวเบอร์เบนนี้นะครับผมจะแถมเลเซอร์ตัวเล็กติดตั้งแบบนี้แถมตัวเลเซอร์ตัวเล็กฟรีให้นะครับ1ชิ้นมีสายอ่อนมีอุปกรณ์อะไรต่างนะครับมีมีติดตั้งให้ครบหมดเลยนะครับเปิดปีก็ด้านหลังแบบนี้นะครับเนี่ ให้เราไปตั้งก่อนมันจะมีอุปกรณ์ตั้งที่ซ้ายขวาขึ้นลงเนี่ยฮะเป็นปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับอันนี้ติดตั้งไม่ยากนะครับตัวปืนโปรวันที่วันนี้เป็นวันที่15เดือน8นะครับเดือนสิงหาคมนะครับไปเบิรนกันปะเอาเบอร์หนึ่งก่อนนะฮะผมมีเป็นไม้ประดูกำคอนะครับกำคอเรียบๆแล้วก็ลงเป็นสีดำด้านงามก็แอนดำเงาครับเป็นพี่น้องนะเบอร์หนึ่งนะครับราคานี้ผมโปรให้เหลือ1น0 0แล้วแถมเลเซอร์ตัวเล็กให้นะครับเลสเอ่อหมด คลิปนี้หมดแล้วก็ลบนะครับโดยปกติก็คืนเดียวนะครับแม่งก็ได้อาจจะถึงพรุ่งนี้นะครับว่าแต่สิรับไหวบอกรปืนจะเป็นตัวสแตนเลสเกรดดีสุดไม่ใช่อลูมิเนียมนะอลูมิเนียมไม่ได้ทาแล้วนะครับขากล้อง22มิลล่างเหล็กเต็มงามโมใหม่มียางที่2ชุดนะครับโปรหรือพันห้านะครับพี่ทักใบไวเดอร์ครับพี่โอเคเบอร์หนึ่งถ้าชอบสีดำด้านนะครับไม่เอาอย่างตอนนี้นะครับไปดูเบอร์ที่สองนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวเบอร์สองนะครับเป็นไม้ประดูกำคอล่องนิ้วนะครับพี่เป็นตัวกำคอล่องนิ้วทรงนี้สวยดีตัวที่ผมคัดมาสิบเอ็ดตัวถือว่าเป็นงานคัดทั้งหมดไม่มีตําหนิมีตาไม้ด้านหลังให้นะครับเมืเ่อเจริหากินหมานครับพี่น้องแล้วก็ยึดน็อตอยู่สามตัวนะครับน็อตเพื่อความแน่นแล้วก็ตัดเหล็กทรงกลมโค้งลงด้วยนะครับบริมาณายนะพี่ขเขาเฮ็ดดีมากนะครับโอ้ยมาอ,าอย่าง,ง,างย้ำนี่สวยเออผมโปรตัวนี้เหลือพันห้าเบอร์สองนะครับ เบอร์สองไม่ทันนอไปดูเบอร์สามกันนะครับเบอร์สามมันจะเป็นมันมีติดกระพีสวยไปอีกแบบหนึง่งเขาเหนะครับมันจะมีแบบมีแดงพอมีขาวพอมประมาณนี้นะครับเบอร์สามนะครับไม่มีตําหนิเป็นทรงกำรรคอร่องนิ้วไม้ประดูน้ําหนักสองกิโลกรัมช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนยาวโดยรวมนะครับอยู่ที่เมตรสิบหกบางตัวก็อาจจะประมาณเมตรสิบเจ็ดเซนนะครับต่างสองเซนบางตัวอยู่ที่พันไทยนะครับ แต่รถยนต์ของเราก็คือเมทสี่สิบแซดเดสสบายครับพี่น้องเป็นปืนถูกกฎหมายนะครับปืนหนังกระติกนะ่นพี่มันก็คืองามกระติกมือเท่านั้นแหละพี่น้องนะฮะที่จังปืนยิงป่าเป็นปืนงานถูกกฎหมายนะครับแต่วันอาจจะไม่เหมาะสมถ้าเกิดเราไปเดินห้างเขาเวิตซ์หนังจำยัไม่ค่อยเหมาะตัวนี้เป็นสีขาวนะครับขาวด้านขาวมุกละกันสวยวีแบตเบอร์สี่นะครับก็สวยดีนะครับชุดบนชุดแรงต่างเหมือนกันหมดนะพี่งามโมใหม่ให้หมดทําให้จบหมดที่นี่เลยตัวยางจบที่นี่นะครับคุณพี่มีหน้าที่สั่งอย่างเดียวนะฮะ อยู่กับลูกก็เมียก่อนลูกก่อนเมียสั้งอย่างเดียวครับตัวนี้เป็นตัวไม้ไม้สักกาคอล่องนิ้วน้ําหนักก็จะลดลงมานะครับแต่ว่าเส้อทรงก็อาจจะเหมือนเหมือนกันแต่ว่าน้ําหนักมันจะต่างกันไม้สักเป็นไม้ที่คขนิยมทําบ้านนะครับ<ม>หลังแรงแพงงต่างเพราะว่าไม้สักเนี่ยปลวกมอดมันไม่กินครับพี่แต่ว่ามันจะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับเนื้ออยู่ระดับกลางๆนะครับปลวกมอดไม่กินก็อยู่ได้นานนะครับแต่้องบริเวณลนมอเตอร์ไซค์นะครับบริเวดลนเห็นอย่าง ตัวนี้โปรเหลือพันห้านะครับแถมเลเซอร์ตัวเล็กให้ถ้าคุณพี่จะเอาเลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้ตัวใหญ่นะครับหรือว่าอยากได้กล้องเล็ดตัวมันดีกว่านั้นนะหน่อยคุณพี่เพิ่มเติมสามร้อยบาทครับนะครับเพิ่มเติมสามร้อยแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วอันนี้มาตั้งอย่างเบอร์หกเบอร์หกนี้ก็เป็นตัวกำรรคออ๋อมันน่าจะเป็นตัวกำรรคอรเรียบๆนะผมเอามาผิดนะครับเบอร์หกเปลี่ยนเป็นเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอื่นนะเดี๋ยวมันจะเป็นตัวกำคอเรียบๆนะครับผมเอามาผิดอันนี้เป็นเบอร์เจ็ดมันมีติดกระ มีติดกระพรรี้สวยไปอีกแบบนึงลดให้200เหลือพันสพอเบอร์เจ็ด 7, นะครับเบอร์เจ็ด 7, มีติดกระพรรีะ้บบน, 8, นะครับเบอร์เจ็ดเป็นไม้ประดูเหมือนกันแต่ว่ามันมีติดกระพรรี้สวยไปอีกแบบนึงเบอร์แปดนะครับมีติดกระพี้ด้านหนึ่งอันนี้เป็นไม้ประดูนะครับไม้ประดูไม้ประดูเนี่ยฮะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับอย่างเช่นเอ,อ่อการใช้เท้าเหยียบนะครับทันสมัยกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็จะใช้มือดึงนะ่อนะครับใช้มือยืดแลงมาเกาะนะครับ ตัวนี้มันขึ้นด้มือไม่ไหวพี่ดึงไม่ไหวนะครับผมลองดึงดูเหมือนหนังกระติกมือดึงมือนึงนะฮะมันจะออกมาอยู่ประมาณครึ่งคือแบดึงไหวอยู่แค่นี้อันนี้มันต้องใช้เท้าเหยียบพี่ยืดตรงไปถึงด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นความแรงก็พี่จินตนาการเอามันก็จะแรงกว่าหนังติกมือเยอะมากนะครับบางคนเขาก็ซื้อไปประดับพันธันสมัยดีแล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับไกปืนก็ตัวสเตนเลสตัวนี้เบอร์เก้าโปรให้พันห้าพอนะครับโดยปกติค่าตัวอยู่ที่พันเจ็ดถึงพันเก้านะครับราคาสมัยนี้นะครับก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นไม้มะเกลือทรงเป็นไม้มะเกลือด้วยทรงมือสอดนะครับนี่ทรงมือสอดครับพี่น้องน้ำหนักก็จะเบาหน่อยโปรพันห้านะครับคุณพี่จะเอาปลายทางมีค่าถัดส่ง2 0งร้อนะครับถ้าจะโอนแลวก็จะฟรีค่าส่งนะครับแล้วโอเคนะครับตัวนี้เป็นตัวทรงใหม่นะครับพี่ลองดูนะครับสวยไหมราคาพันห้ามีเลเซอร์ด้วยแพงจังเลยสมมุตินะครับพี่คุณพี่ลองไปดูเรื่องพันท้ายนะครับพันกว่าบาทแค่พันท้ายก็พันกว่าบาทนะราคาวิ่งอยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าถูกสุดแล้วคุณพี่ไม่ต้องมานั่งประกอบให้เสียเวลาเสียอนาคตด้วยนะพี่สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับของผมจะส่งวันต่อวันตัวนี้เป็นตัวทรงนี้โอเคลองให้ตัวนึงไปแหกหมานบ้งแหกหมานนะพี่เบอร์สิบเบอร์สิบก็ประมาณนี้สวยพี่อีกแบบนะครับเออมีเบอร์สิบผมโปรโเหลือกพันห้านะครับยกเว้นตัวนี้สองตัวนี้เลยหยุดที่พันสามนะครับส่วนเบอร์หกเดี๋ยวผมหาตัวเปลี่ยนให้มันจะเป็นตัวกำคอเรียบๆนะพี่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมหาดูกอนแป๊บนึงเนี่ยฮะ ถ้าเราจะไปติดกล้องติดเลเซอร์นะครับตัวนี้เออทรงนี้ผมก็ไม่ได้เขียนไว้นะจะเอาทรงนี้นะครับพี่โทรมาทักมาแล้วกันมีอีกตัวนึงนะครับผมไม่ได้เขียนลืมเขียนเบอร์ไว้บอกหรือว่าเขียนอยู่นี่ไงผมว่าอยู่ก็เป็นอย่างสี่พี่น้องนะครับลงหนาลงหลังแ่าแล้วนะครับอันนี้เป็นเบอร์สิบเอ็ดนะครับเบอร์สิบเอ็ดจะเป็นตัวทรงทรงมือสอดมือสอดออปืนสูงนะครับก็ใช้ประมาณนี้ย้ำเล็งแรงต่างก็พอดีพอดีนะครับประมาณนี้ ราคาเดียวกันแถมเลเซอร์ตัวเลขให้นะครับถ้าติดกล้องเลเดอทเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับกล้อง LED. เลดดอร์ก็เปิดยังไงบ้างนะครับเนี่ยฮะคุณพี่เอามือหมุนจับตรงนี้ฟึบเนี่ยแม่ถ้าเราปิดอยู่งี้นะครับหมุนทางนี้ก็จะเป็นแดงถ้าหมุนด้านนี้ก็จะเป็นสีสีเขียวนะครับเอ่อความสว่างเราปรับตามระดับสายตาเอานะครับบางทีมันสว่างมากมันมองไม่ค่อยเห็นพี่มันสว่างเกินนะฮะเราก็ อย่างเช่นแดดแรงๆยิงกลางวันก็ใช้แบบแรงๆไปเลยแดดนะครับกลางคืนก็ประมาณนี้พอดีๆเขาเรียกว่าตัวกล้องเลตดอทนะครับปรับซ้ายขวาปรับขึ้นบนก็ปรับตัวเนียวแล้วก็มีไม้เมลิดหนึ่งตัวนะครับว่างหนึ่งตัวนะครับพี่นะฮะผมมีตัวนี้ให้เดี๋ยวนะผมขอดูตัวแป๊บนึครับไม่รู้ตัวไหนมันอยู่4ตัวหนึ่งสาเพราะว่ามันมีเจ้าของมาแล้วนะครับมีเจ้าของอยูอ่ทักเอามาแล้วกันนะครับพี่ อันนี้คือไม้มะลิดไม้มะลิดจะเป็นไม้ของเมืองนอกนะครับเมืองไทยยังไม่มีเมืองไทยก็เพิ่งจะปลูกกันได้ประมาณ 3- ามสีป่ปียังต้นเล็กอยู่นะยังไม่มีแก่นนะครับจะตัดได้ก็ประมาณสัก30ปีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นไม้เนี่ยแข็งมากไม้มะลิดนะครับผมจะปรให้หนึ่งตัวเดี๋ยวทักมาแล้วกันนะครับผมลดแล้วก็แถมเลเซอร์ให้ด้วยราคานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอันนี้อันนี้เป็นไม้มะลิดนะครับ พอดีมันมีเจ้าของไปแล้วนะผมยังไม่ได้ถ่ายเขาดูนะครับน่าจะเป็นตัวตัวในตัวหนึ่งแหละนะครับอย่างเงี้ยอาจจะเป็นตัวเมื่อกี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับสวยพี่อีแบบอย่างเงี้ยครับไม้มลิศโอ้เหนือลายเมษงามงามเถอะวะราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับราคาไม้มลิยังไม่แน่ใจนะว่าจะอาจจะปล่อยให้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่สิบหกผมก็จะถ่ายทำจริงจังอีกทีหนึง่งสรุปเลยก็เรื่องเบอร์โทรติดต่อนะครับเป็นเบอร์นี้นะครับ 0650979599แล้วก็0925241718สุปเลยก็คือนะครับตัวง่ามผมโมให้ใหม่หมดนะครับแล้วก็แถมเลเซอร์เป็นเลเซอร์ตัวเล็กนะครับเดี๋ยวจะมีเป็นกล่องมีสายอ่อนให้ด้วยนะฮะอันนี้เป็นต,ตัวเลเซอร์ตัวเล็กปรับซ้ายขวาฐานหาซื้อง่ายพี่ฐานตามร้านนาฬิกาตามร้านทุกๆร้านแทบมีเลยมีแทบทุกร้าน,าน,าน,านตัวนี้แถมฟรีให้ก็คือพันห้าถ้าพี่จะเอาเลเซอร์แสงเขียวนะครับชาร์จได้มองเห็นกลางวันกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับ จะสลับกันคือแลกกันเพิ่มเงิน300นะครับเพราะฉะนั้นก็งบอยู่ที่พันแนี่ก็ถือว่าถูกสุดหรือจะซื้อเพิ่มได้ตัวเล็กไปแล้วอยากได้ตัวใหญ่ก็ซื้อเพิ่มมา5 0 0อยนะฮะ500รบาทมันกึมๆหรอพี่น้องนะฮะเริ่มชิวะบอชัดแล้วงอมเรามังเบิดมือนะครับหรือจะเอาตัวกล้องเลดซอรก็ราคาเดียวกับตัวเลเซอร์แสงเขียวโอเคฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยวิ้นะฮะขอบคุณกับลูกค้าที่ติดตามด้วยนะครับมก็ประมาณนี้เนี่ยตัวงามนะครับ ตัวง่ามจะต้องถอดออกมาหมดต้องมาลบเหลี่ยมลบมุมทั้งหมดเลยนะพี่ตัวง่ามนะครับอย่างเงี้ยตัวสปงสปริงนะครับจะไปทยากตัวง่ามแกนเดิมๆมันจะเป็นอย่างงี้นะครับมันจะเป็นเรียบๆอยู่มันยังไม่มีเซฟนะครับจะต้องถอดให้พนักงานเําทป็น่ละขั้นตอนต่างๆทําค่อนข้างยากตัวนี้ก็ยังไม่มีเห็นไหมมาเดิมๆจะเป็นงนี้เลยแล้วมันลั่นพี่มันรูดมันอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องต้องทาเซฟทั้งหมดเลยโอเคผมลํำลาแล้วครับสนใจตัวไหนทักมาแล้วกันโปรนี้ด่วนนะครับถ่ายทําคืนนี้วันที่สิบ ถ้าทันพรุ่งนี้ก็ยังมีอยู่นะครับราคาตามนี้เลยถือว่าถูกที่สุดแล้วนะพี่ราคานี้